ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 9 กันยายน 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่สกลนครเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของคูเซ่ 911 SX ตัว 4 นิ้วนะครับ สี smoke เข้มลาย kimber ประกับพลาสติกรังผึ้งสีดำ ราคาณปัจจุบัน 9,500 บาทครับ อันนี้เลเซอร์ร่องลึกนะ 9,500 แถมกระสุน 10 นัด blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธจุกตัวนี้อย่าไปเอาออกนะ ถ้าเอาออกปืนจะไม่สลัดปลอกครับ กระสุนเข้ายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองเนาะยิงคนไม่ตายพูดง่ายๆสั่งซื้อก็ส่งครับ ก่อนส่งต้อง test ทุกระบบ ระบบ safe จะเข้าได้ตรงง้างนกก่อนปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็ใช้ได้จริงไม่กำให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้ครับ ยิง test สองนัด โอเค ชอบก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับ ที่ร้านมีบูชป้องกันคันค้างสไลด์งอจำหน่ายด้วยนะครับ ตัวนี้บูชจบปัญหาคันค้างสไลด์งอเนอะถ้ามันงอแล้วนัดสุดท้ายจะไม่ค้างแบบนี้นะ อันนี้อันละ900 บาท ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ทั้งปืนและบูชไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ